หายหน้าหายตาไปไหนมาคะไม่ได้เจอนานเลย
ไม่เจอหน้านักข่าวกันหลายปี
ไม่ได้หายไปไหนเลยครับก็อยู่บ้านก็ทำอะไรงานอดิเรกของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับก็ใช้ชีวิตปกติครับ
คือเราตั้งใจว่าจะแบบ ไม่ออกอีเวนต์หรือยังไงพี่โป๊ป
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าพอช่วงโควิด แล้วพอพ้นโควิดมาเนี่ยเราก็ไม่ได้มีงานอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีติดต่อเข้ามาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าบางทีงานก็อาจจะไม่ได้ตรงกับเราแค่นั้นเราก็เลยไม่ได้รับแค่นั้นเองครับ
งานอดิเรกที่พี่โป๊ปว่าคืออะไรบ้างที่พี่โป๊ปทำแบบประจำประจำอะค่ะพี่โป๊ป
ผมก็จะ ออกกำลังกายแล้วก็ สร้าง ดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับสร้าง ส่วนตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับมี
ต่อเติมบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่อะไรพวกนั้นนะครับแล้ว
อืม
ก็มีแบบ เนี่ยอย่างพรหมลิขิตก็เพิ่งปิดไปก็ถ่ายพรหมลิขิตตลอดอะไรเงี้ยครับก็
อืม
มันก็เลย หลังจากที่ปิดกล้องไปก็เลยอยู่บ้านพัก ไปเที่ยวบ้างอยู่กับครอบครัวบ้างแล้วก็ออกกำลังกายตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นฟิตเนสก็คือให้เวลากับตัวเองอยู่แบบสงบสงบอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
ถือว่าพักผ่อนไหมคะพี่โป๊ป
อะไรนะครับ
ถือว่าพักผ่อนไหมอะ
ถือว่าพักผ่อนมากใช่
ชาร์จแบตชาร์จแบต
ชาร์จแบตใช่ครับก็
แต่เราก็ทำงานหนักเหมือนกันนะผมว่าละครเรื่องนี้คือหนักหน่วงสำหรับเราเหมือนกันในการถ่าย
เออหนักมากเอาจริงๆเหนื่อยแล้วก็ ตั้งแต่ทำงานมาก็ผมว่าเรื่องเนี้ยหนักสุด ในการทำงานเพราะว่า เหนื่อยทั้งด้านของร่างกายแล้วก็ในด้านของความคิดเพราะตัวละครมันเยอะแล้วก็ แล้วทำงานยากคือเวลาถ่ายแต่ละทีนี่ ถ่ายแล้วถ่ายอีกอ่ะมันนานมันเยอะเวลาหยุดก็เลยรู้สึกสบายแบบว่าได้พักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
คืองานมันต้องละเอียดขนาดนั้นเลยพี่ผมมันต้องถ่ายซ้ำถ่ายว่า
ใช่ต้องละเอียดไม่งั้นแฝดออกมามันจะไม่เนียนนะครับอือฮึมันจะไม่มีความเป็นตัวละคร เล่นเป็นสามตัวใช่ก็เล่นเล่นเป็นพี่หมื่นในภาคแรกแล้วก็เป็นลูกลูกฤทธิ์กับเรืองอีกสองคนใช่ครับ
ไล่เป็นสามตัว
character ก็ต้องมีสาม character ไปเลย
มันก็ต้อง character ต่าง
สาม character ใช่แต่ใกล้เคียง มันยากตรงที่ว่าcharacter มันใกล้เคียงกันในสามตัวก็คือ อย่างแฝด บางประเภทก็จะร้ายคนหนึ่งดีคนหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือ พ่อลูกอีกสองคนคือก็เป็นคนดีทั้งหมดแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีอย่างเงี้ยซึ่งจะทำยังไงให้ต่างไปในความต่างนิดๆของสามตัวเนี่ยครับ
ต้องโทนเสียงด้วยไหมครับพี่โป๊ป
โทนเสียงก็เปลี่ยนอยู่แล้วฮะโทนเสียงก็เปลี่ยน
อืม
ระบบความคิดหรือแม้แต่ สมาธิในการเข้าฉากก็ไม่เหมือนกันอือฮึ
มีสับสนบ้างไหมผมตอนเล่นจริง
เออแต่พอเวลาเล่นจริงไม่สับสนมากนะแต่แค่ว่า ไอตัวเราอะชอบไม่ชอบนะมีคือไม่อยากไม่ชอบตัวเนี้ยคือมันอินกับตัวเนี้ยอันเนี้ยมี
มี
แต่ว่าไม่สับสนไม่สับสนว่าเป็นตัวนี้เล่นยังไงเป็นตอนนั้นเล่นยังไงไม่มีอันนี้คือ100%ในการทำงาน
in out ยากไหมตัวเรา in out ตัวละครแต่ละตัวยากไหมกว่าจะ
อะไรนะครับ ไม่ยากไม่ยากแต่มีแค่ความเนี้ยความว่าไม่ชอบอ่ะไม่อยากเล่นอ่ะไม่อยากเล่นตัวเนี้ยมันเหมือนเราอินกับตัวนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วมันเหมือนแบบ มันแบบไม่สนุกอย่างเงี้ยไม่สนุกดีกว่ามันไม่สนุกแต่ก็ต้องเล่นก็จัดการ
แล้วเราจะต้องจัดการ ยังไงอ่ะ
ด้วยการมีสมาธิมากมากๆสมาธิสำคัญในการทำงาน ก็พอมีสมาธิปุ๊บไอ้ความชอบไม่ชอบมันก็ตัดไปได้อย่างเงี้ยมันก็เข้าไป ในฉากนั้นได้โดยแบบก็เป็นตัวละครตัวนั้นแต่ว่าก่อนที่จะเข้าหรือว่าเวลาอ่านบทเตรียมที่จะไปทำงานอะไม่ชอบ <laughs> ว่า
มันยากถึงขั้นที่โป๊ปไม่อยากเล่นแฝดเลยใช่ไหมคะ
มีนะมีความ ยากไม่เล่นอีกแล้ว
ไม่เล่นอีกแล้วเลยเหรอ
ไม่เล่นแล้วการ
ใช่ไม่เล่นอีกแล้ว
พี่ปวารณาตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
โป๊ะ
ใช่ไม่เล่นอีกแล้วบอกเลย
โป๊ไม่เล่นเลยอะ
ไม่เล่นแฝดอีกแล้ว
เราได้ปรึกษาเบลไหมคะเพราะว่าเบลก็เล่นสองตัวมาก่อนสามตัวเลย
เออแล้วไม่ได้คุยกันเรื่อง
เบลเคยเล่นสามตัวเหรอ
เออเล่นสองตัว
ก็เกศสุรางกาลเกตแล้วก็ย้อนยุคด้วย
อ๋อ เขา ไม่ได้ปรึกษานะเพราะว่าผมว่าการทำงานก็คือ มันเหมือนเราเป็นศิลปินน่ะเราก็ ทางใครทางมันอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจในการทำงานแบบนี้เราก็ ผมจะไม่ค่อยปรึกษานักแสดงเท่าไหร่แต่แค่ว่า ถ้าทำงานร่วมกันแล้วก็คือแค่โต้ตอบกับเขาด้วยความแบบจริงใจแค่นั้นประมาณนั้น
อินในบทของตัวละครตัวนั้น
แต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้คือแฝดเรื่องสุดท้ายแล้ว
ใช่
เรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายแน่นอนครับผม
แน่นอน
อ่า
ไม่ต้องติดต่อแล้ว
ไม่ถ้าเกิดว่าออกมาดีแล้วทุกคนอยากเห็นโป๊ป
แต่สองก็ไม่เล่น
ถ้าเกิดคนอยากเห็นโป๊ปเล่นแฝดอีกอะไรเงี้ย
<laughs> จริง ก็ไม่ก็ดูย้อนหลังดู
อ่า
เรื่องนี้เอาแล้วกัน
เพราะอย่างบางคนเขาบอกว่าเล่นแฝดจะท้าทายอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็เล่น
พี่โป๊ปนะ
แล้วเล่น
เล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่น
แล้วใช่
ได้ท้าทายแล้ว
ดูแล้ว
เล่นท้าทายแล้วเดี๋ยวดูเอาแล้วกันว่าได้ผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยครับ
พี่โป๊ปหลังจาก
อ่า
ก็ให้คนดูตัดสิน
นี้ก็เตรียมพร้อมรับงานรัวๆเลยใช่ไหมหลังจากเนี้ยกระแสมันต้องมาแน่
เออกระแสต้องมาแน่นอน
ไม่อะผมไม่ได้คิดเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เชื่อว่า ข้างหน้ามันจะต้องเป็นอย่างจะดังหรือจะประสบความสำเร็จหรือจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยผมก็ทำแค่ปัจจุบันไป
อืม
วันนั้นตอนที่บุพเพ มีชื่อเสียงมากในตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เกินคาดเลยครับ
แฟนคลับยังคงเหนียวแน่นแล้วก็ตามมาตลอดพี่โป๊ปขายอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมคะที่เขายังรักพี่โป๊ปอยู่เสมอ
เออแฟนคลับเรายังเหนียวแน่น
<laughs> ก็ ผมก็ต้องขอบคุณเขาแหละครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่ก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นความแบบ คิดถึงกันมากกว่าที่แบบไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อยากเห็นเราอยากเห็นงานเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็
พี่โป๊ปสื่อสารกับแฟนๆยังไงคะในช่วงที่เราอาจจะไม่ได้ออกหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สื่อสารเลยครับ
แรงมาก
ใช่ไม่ได้สื่อสารจริงๆไม่ได้สื่อสาร
แล้วเขา
ได้ดูนี่เยอะได้ดู
โอเคนะฮะ
แล้วแบบว่าอยากเขาเรียกร้องไหมคะว่าพี่โป๊ปอยากให้พี่โป๊ปอัปเดตเล่น
ๆเล่นโซเชียลมากขึ้น
อ๋อ
ลงโซเชียลอะไรเงี้ย
ก็ได้ยินข่าวมาตลอดแหละครับ
อืม
แต่เราก็เป็นตัวเราแบบนี้แหละครับ
อ่า
ก็พยายามแบบเวลาที่เจอเขาหรือว่าเวลาที่เราไปเจอตามงานหรือตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะ ดูแลแล้วก็ให้ความรู้สึกดีๆกับเขาได้มากที่สุดแต่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำงานเวลาที่เราอยู่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ เราก็เป็นตัวของเราเองเราก็อยู่ในที่ของเราอะไรเงี้ยไม่ได้
TikTok มา TikTok มาแรงมากพี่โป๊ปเล่น TikTok ไหมคะ
เล่น TikTok ครับไม่ได้เล่น TikTok เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออ
ก็ได้นะขอเล่นละ ไม่อ่ะไม่เล่น
ไม่ได้โซเชียลเลย
ก็คง
โซเชียลไม่
นานๆอัปเดต IG ทีนึง
นานๆครั้งใช่ไหมพี่โป๊ปกับไอจี
ใช่ไม่ค่อยได้เล่นเลย
เออ
ก็นานๆทีที่จะอัปเดต
คุณพี่ไม่เล่นโซเชียลเลยหรือว่าอาจจะไม่ได้
เล่นบ้างก็เล่นเล่น
account เรา
IG ครับกับ
เออ
Facebook ของผมใช่ครับ
ได้อ่าน direct message บ้างไหมแฟนคลับเรียกร้องมาเอออยากเห็นอยากเห็น
อืมก็มีอ่านบ้างครับก็มีเข้าไปบ้างก็บางทีก็อ่านไม่ครบหรอกมันเยอะอะครับ
แต่หลังจากนี้ก็จะได้เห็นพี่โป๊ปบ่อยขึ้นแล้วเนาะ
หลัง
หลังจาก Only Beyond แล้ว
เออ
สัญญาหน่อย
หวังว่าไหมคะ
เออออกหน้า
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าจริงๆระหว่างการทำงานก็มีคนติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้างานมันไม่ตรงกับความที่เราทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้รับอย่างเงี้ยก็ตอบไม่ได้ครับก็แล้วแต่
กับ ก็แสดง ถ้าต้องดูว่างานมันตรงกับบุคลิกเราว่า
ใช่ก็คือถ้างานเหมาะสมกับเราเราก็รับหมดแหละครับ